ให้ดู แล้วจะซิมให้ดู ไป เดี๋ยวเราไปหาเห็ดเผาะกัน โอ้ เห็ดขึ้นแล้ว เห็ดขึ้นแล้ว ดีใจจังเลย แต่ถ้ามันไม่เอาซ้อนมาขูดมันก็จะไม่เห็นนะ โอ้ย ออกเยอะเลยเนาะ นี่ กำลังสวยๆ ทั้งนั้นเลยนี่ เห็ดแดง เห็ดน้ำหมาก แม่ดาก็ดูอยู่เมื่อวานนี้นะ แต่ไม่เห็นนะ เอฟซี เพราะว่ามันมีใบตองบังเนาะ มันมีใบตองบัง มันก็เลยไม่เห็น ความจริงมันออกตั้งแต่เมื่อวาน นี่ เยอะ ได้พอแกงพุ้นเด้อ พุ้นนะ พุ้นนะ พุ้น พุ้น เดี๋ยวมันก็จะออกเต็มไปหมดแล้วนี่ รัศมีของใต้ร่มต้นจิกต้นเต็งรังนะคะ เอฟซี ถ้าเรามีพื้นที่ว่างเอาเม็ดมันไปโรยไว้ เดี๋ยวมันขึ้นเอง ขึ้นเองโตไวด้วย เดี๋ยวพอตรงนี้ขึ้นนะ เดี๋ยวพอตรงนี้ขึ้นนะ โอ้ย เต็มไปหมดเลยนะ ทั้งเห็ดผึ้ง ทั้งเห็ดผึ้ง ทั้งเห็ดอะไร เดี๋ยวหาป่านี้ก่อน ต้นนั้นน่ะ ต้นทางนู้นน่ะ ต้นอยู่หน้าบ้านลุงน่ะ ลุงป้าน่ะ ต้นนั้นน่ะ ต้นจิกนะ อันนั้นเป็นต้นจิกต้นใหญ่ ต้นจิกต้นใหญ่แล้วเห็ดเผาะออกเยอะมาก ปีนั้นน่ะ เก็บกับลุงพันธุ์นะ โอ้ย ยิ่งเก็บก็ยิ่งเกิด ยิ่งเก็บก็ยิ่งเกิด จนเขาไม่มีเห็ดเผาะแล้วทางเรายังเกิดอยู่ ความจริงเราไม่ได้คอนเทนต์นะ มันเกิดจริง แต่มันถึงแม้มันจะเกิดไม่เยอะ แต่มันเกิดตลอดเนาะ คือไปหาทีไรมันก็ยังอ่อนๆ อยู่ตลอด แถวนี้แหละ เห็ดเผาะนะ เอฟซี มันจะฝังตัวอยู่ในดินแล้ว ถ้าฝนตกเยอะๆ มันถึงจะเจอนะ ปีนี้แหละมันจะออกเยอะ เพราะว่าเรารื้ออ้อยแล้ว รื้ออ้อยแล้วมันก็จะเห็นไง ตอนแรกมันมีอ้อยคุมอยู่ เราต้องเอาเสียมขุดนะ เขาน่ะเอาเสียมขยันเด้อไปขุดหาน่ะ นี่มันฝังลึกอยู่ข้างในดินนู่น ฝนตกจนดินมันไหลออกถึงจะเจอเห็ดเผาะน่ะ ปีนี้ละมันสิออกหลายน่ะ แถวนี้นะ รับรองจะขาวจูนพูนอยู่ แต่ว่าแถวนี้เราเดินไปเดินมามันแน่นนะ ปกติมันจะออกแถวนี้แหละเยอะมาก แต่ว่าแถวนี้มันเราเดินตลอดเนาะ ดินมันก็จะแน่น มันก็จะแข็ง ดอกมันก็จะเล็ก แต่ถ้าดินที่เราไม่ได้เดินนี่ ดินที่เราไม่ได้เดินแบบนี้นะ มันออกมาดินมันพุๆ เนาะ มันก็จะดอกใหญ่นะ เอฟซี มันก็จะดอกใหญ่ แถวนี้ก็เกิดหมดเลยนะนี่ ว้าย เจอแล้ว FC ว้าย ของดี เจอแล้ว ว่าแล้ว ว่าแล้ว ดีใจจังเลย โผล่ขึ้นมาแล้วหนึ่งดอก อันนี้คือของจริงนะ FC นี่ มันเพิ่งเกิด นี่ มันจะฝังอยู่ในดินเยอะ แต่เราอย่าเพิ่งไปขูดมันเนาะ เดี๋ยวดอกเล็กมันจะฝ่อหมด เดี๋ยวปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน ว้าว อุ้ย เดี๋ยวมันจะออกเต็มไปหมดเลยนะ ปิดไว้ก่อนนะ FC ถ้าเราไปขูดมันดอกเล็กมันจะหลุดออกแล้วมันจะฝ่อหมด มันจะแห้งหมดเลย แถวนี้แหละเห็ดเผาะนะ ว้าว นี่ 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 เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว ว้าว อย่าบอกใคร อย่าบอกใคร ดินแตกผุอยู่นี่ นี่ นี่ โอ้ ปาด ขาวจั๊วะเลย ไม่เสียงดัง เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเห็น ดีนะที่ยังไม่มีใครตื่น โอ้โห ขาวจั๊วะเลย ดอกบักใหญ่เลย FC เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้โห พุ้นนะ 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 แถวนี้ก็จะดินแตกพยุพยิขึ้นมานะ FC นะนี่ แต่อย่าเพิ่งไปขูดมัน เดี๋ยวให้มันโตมันก็จะแตกผุขึ้นมาเลยนะ ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวเขาจะ ปิดไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมันจะดอกใหญ่กว่านี้อีกอยู่ นี่มาดูเห็ดของเรา ขึ้นเป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยนะนี่ เสียงอะไร เมื่อวานนี้แม่ดาอ่านเจอคอมเมนต์เนาะ เมื่อวานนี้แม่ดาอ่านเจอคอมเมนต์ <laughs> บอกว่า เห็ดอันนี้กินไม่ได้นะ กินแล้วญาติจะมาเยอะ แม่ดาก็ เอ้ย คิดอยู่นานนะ เห็นไหม วันนี้มันหายไปแล้วนะคะ FC ให้ FC ย้อนไปดูคลิปย้อนหลังของแม่ดาเด้อ จะเห็นชัดเจนมาก แต่วันนี้มันลบไปแล้วค่ะ มันลบไปแล้ว เห็นไหม เนี่ย ไม่มีเลย โอ้ เมื่อวานนี้นะ เห็นชัดเจนมากเลยนะ มานึกดูอีกที อ๋อ เข้าใจแล้ว <laughs> ญาติมาเยอะก็คือกินแล้วก็เมาไง เห็ดเบื่อ เห็ดที่มันกินไม่ได้ ดอกไม้ หมากกระโดนก็สุกแล้ว ว้าย เดี๋ยวจะแยกเอาไป ตรงไหนที่มัน อันไหนที่มันขึ้น เอาไปตั้งเรียงเรียงกันไว้เนาะนี่ มันเป็นดาวเรือง อ้าว แล้วทำไมมันสูงล่ะ ทำไมมันไม่เตี้ย อุ้ย ผูกเกิดเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่นะ โอ้ย กอหญ้าอันนี้นะ มันจะปกคลุมพื้นที่อย่างรวดเร็ว อันนี้เก็บแล้วต้องใส่ถุงดำเลย เพราะว่าโยนไปไหนมันก็ขึ้น เมล็ดพันธุ์มันเท่ากับเราหว่าน เราต้องใส่ถุงดำเลย ถอนแล้วใส่ถุงดำ ใส่ถุงดำ เอาไปทิ้งที่อื่น เพราะว่าเราโยนไปไหนมันก็จะขึ้นตรงนั้น อุ้ย ที่ลุงบอกว่าให้แม่ดาเอาเม็ดดาวเรืองมาหยอดมันขึ้นแล้วนะ FC ถุงขึ้นถุงไม่ขึ้นแต่ก็ไม่เป็นไร เราก็แยกเอาถุงที่มันขึ้นเนาะ ไม่ขึ้นเลยค่ะ FC เพราะว่าลุงไถดินมากบเนาะ มันต้องเปิดดินออกก่อน มันต้องเปิดดินออกก่อน เพราะว่าน้ำมันยังไม่ซึมลงไป เห็ดมันก็เลยยังไม่ออก ป๊าด ว่าแล้วแม่ดายังไม่ได้เปิดประตู มัวแต่พา FC ไปหาเห็ดอยู่ นี่แม่ดาตามหาเสียมแม่ดา เมื่อวานนี้สองรอบสามรอบมาอยู่นี่เอง โอ้ยเนาะ ก็นึกอยู่ว่าวันนั้นจะขึ้นรถเสือแล้ววางไว้ไหนเนาะ วางไว้ไหนเนาะ นี่แหละความจำ ฮะ นะ ข้าวนะลูก ห้อยอยู่กระตานะ คือมีมัดดีๆ ลูกผมนะ กินข้าวนัง กินข้าวท่า สวัสดีแม่ FC หน่อยลูก พูดด้วย สวัสดีค่ะ เอ้า นี่แม่ไม่ได้เอาโทรศัพท์มาบ่ลูก
140 เด้อ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เติมเลย
นี่เด็กก็สะบัดเลยมันบอก
สะบัดที่เลย สะบัดมันจะมือเดียว
อ้าว เดี๋ยวที่เติมอันนั้นอยู่ เดี๋ยวที่เติมเหรอ เติมเป็นเดือนอยู่นี่แม่นบ่
เดือน 400 เอาแบบ
อ๋อ 300 ก็ได้
300 สิเลย ซิมมันคนละซิม นี่มันซิมเดียวกันคู่อัน
150 ก็ได้
150 7 มื้อเอาบ่
มันก็เป็นเดือนคือเก่านะ
เป็นเดือนสิเลยของไทยเหมือนกัน